สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับสำหรับฮานอยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ VIP นะครับก็สามารถแอดมาที่ แอท เอ ดับเบิลยู ตองเก้า หรือใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยนะครับเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามเม็ดเดียวนะครับก็มายังเดินได้อยู่พอสมควรนะครับก็ยังถือว่าเก็บแต้มได้อยู่ตั้งแต่ฮานอยแรกนะครับก็ เอาเป็นว่าวันนี้อาจารย์ก็มีแนวทางมาฝากดีๆเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติรวมไปถึงฮานอย vip นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนว่าแนวทางจะเป็นมายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาคิดวิเคราะห์ตามกันนะครับผมอ่ะ สำหรับเมื่อวานนะครับผมฮานอยพิเศษออกสองสามหกเก้าห้านะครับสองสามหกเก้าห้านะครับแล้วก็ฮานอยปกตินะครับสี่สี่ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับหาหามก็ยังมาอยู่นะครับแล้วก็ฮานอย vip หกศูนย์หกเก้าหกก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่ามีสัญญาณอะไรบ่งบอกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับว่าหาบหามเนี่ยมาชัดเจนเลยเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับว่าถ้าใครจะลงทุนจริงๆนะครับแล้วก็ไปตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับก็ดูแนวทางอาจารย์บวกไปด้วยแล้วก็ค่อยไปนะครับจัดการในเรื่องของนะครับสามตัวนะครับที่เราจะลงทุนกันสำหรับนักลงทุนนะครับรู้ดีว่าควรจะทำยังไงหนึ่งเลยต้องมีสตินะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันนะครับเดี๋ยวเรามาคิดวิเคราะห์กันไปตาม พร้อมๆกันกับอาจารย์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ นะครับฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้อาจารย์ให้เด่นสองรองสี่นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นห้ารองแปดส่วนฮานอย vip อาจารย์ให้เด่นเจ็ดรองเก้านะครับก็จะเป็นสอง สี่ ห้า แปด เจ็ด เก้านะครับสอง สี่ ห้า แปด เจ็ด เก้านะครับก็จะเป็นสอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เจ็ด สอง เก้านะครับสี่ ห้า สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า เก้านะครับแปด เจ็ด แปด เก้าแล้วก็เจ็ด เก้าตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกถ้าพูดถึงเรื่องนะครับเม็ดเดียววันนี้นะครับก็มีนะครับหาบหามนะครับหาบหามค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสัญญาณเตือนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็ยังมีเก้าหกที่ยังจะเตือนอยู่ว่า การเบิ้ลไว้หน่อยนะครับเพราะว่าศุกร์เสาร์ที่อาจารย์เหมือนที่อาจารย์บอกเลยนะครับว่าอันตรายจริงๆนะครับสำหรับเรื่องเบิ้ลนะครับก็เม็ดเดียววันนี้นะครับก็อาจารย์ให้ห้านะครับวันนี้ให้ห้านะครับ วันนี้ห้าเม็ดเดียวนะครับวันนี้ห้าเม็ดเดียวน่าจะเป็นตัวดำเนินการนะครับห้าเม็ดเดียวจะเป็นตัวดำเนินการสำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากว่ามีหาผามาแล้วก็มีตัวแปรที่ยังค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะนะครับห้านะครับอาจารย์ให้ห้าสำหรับนักลงทุนรู้ดีว่าจะทำยังไงนะครับก็กดลิฟต์เอานะครับก็ขึ้นชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยออกสนามวิ่งสนามรบกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับก็หลายๆคนนะครับก็ เป็นนักลงทุนอย่างมีสติละกันนะครับเตือนย้ำเตือนมากๆเลยอยากให้มีสติกันมากๆนะครับว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับส่วนก่อนอื่นเลยนะครับก็ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับไม่ว่าจะบางพื้นที่ก็จะฝนตกบางพื้นที่ก็อากาศเย็นบางพื้นที่อากาศร้อนนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับโชคดีมีชัยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามสามารถพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ